สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุญญาราศิลป์เจริญค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องยาราค่ะ วันนี้หนูจะอ่านวรรณคดีลำนำนะคะ บทที่ห้า เรารักเมืองไทย ฉันเป็นคนไทย เธอเป็นคนไทย เรารักกันไว้ คนไทยเหมือนกันจะอยู่ภาคกลางภาคเหนืออีสานใต้จะอยู่ภาคไหน เราก็รักกัน เรารักธงไทย รักประเทศไทย เรามีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อกัน มาเถอะมาร้องทำนองไทยไทย จดจำเอาไว้อย่าได้เกลียดกัน รักเมืองไทย คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง รวมแรง ร่วมใจ เราเอ้ยรักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคีธงไทยใต้ลง เป็นธงสามสี ทั้งสามสิ่งนี้เป็นที่บูชา สีแดงคือชาติสีขาวศาสนา น้ำเงินนามตาพระมหากษัตริย์ไทย เรารักเพื่อนบ้านไม่ลาลุกใคร เมื่อยามมีภัย ร่วมใจปกป้องกัน รักเรารักท้องถิ่น ทำกิน แบ่ง แบ่งปันถิ่นไทยเรานั้นช่วยกันดูแล ฉันเป็นคนไทย เธอเป็นคนไทย ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่โกรธเกลียดกัน ฉันยิ้มให้เธอ เธอยิ้มให้ฉัน คนไทยทั้งนั้น เรารักเมืองไทย ขอบคุณค่ะ